เป็นกระดูกทับเส้นปลายประสาทหลังนะ ต้องผ่านะเต็มร้อยไหมคะหนูก็ถามหมอก็บอกว่า50-50นอนติดเตียง 7-8 เดือน ถ้าไม่เจออันเนี้ยไม่เอาละตัดสินใจเป็นไปธรรมชาติ แม่ทานสารอาหารตัวนี้กินยังไม่ถึงเดือนเลยก็เริ่มมีพัฒนาการขึ้นมาขยับได้อะไรได้
อืม สวัสดีครับพี่หนิง
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เป็นยังไงบ้างครับพี่หนิง
คือว่าคุณแม่เริ่มแรกเบาหวานต่ำทำไมเบาหวานต่ำแต่ทำไมคุณป้าเดินไม่ได้เป็นเพราะอะไร
อ๋อ
หมอก็ไม่บอกรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งคุณหมอมาออกมาตรวจหมอก็บอกว่าคุณป้าเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้นปลายประสาท
อืม อืม
อยู่ดีๆก็เดินไม่ได้
อยู่ดีเดินเดินอยู่แล้วก็เห็นบอกว่าล้มลงไป
ใช่ใช่ต้องผ่านะเอา
อืม
อย่างแรงอย่างหนักอะไรของหนูใช่
เป็นหนักแล้ว
คุณหมอแล้วถ้าผ่าน่ะคนไข้เต็มร้อยไหมคะ
อ่า
50-50หนูก็เลยตัดสินใจวันนั้นเลยที่หมอมาก็คือไม่ผ่า
ไม่ผ่าทำไมถึง
ก็คือไม่ผ่าก็คือหนูกลัวว่าถ้าผ่าแล้วหนึ่งขยับตัวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นอนแน่นิ่งจะทำยังไง
อืม
เขายังมีโอกาสที่จะทำอะไรได้แต่ถ้าเกิดผ่ามาแล้วแล้วมันทำอะไรไม่ได้คุณบอสมันจะทำยังไง
ก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตอนนั้น
ไม่ได้เลย
กล้ามเนื้อขาอ่อนแรง
อะไรทำอะไรไม่ได้กลางชาย
ทั้งสองข้างเลยเหรอฮะ แทบจะบอกว่าหาหลายๆวิธีทาง
หาวิธีเลย
ในการดูแลคุณแม่มาตลอดเลยเนาะ
ใช่ ถ้ากินอันไหนไม่ถูกและลองอันนี้มาถ้าไม่ถูกไม่เอาแล้ว
อืม
ตัดสินใจเป็นไปธรรมชาติถ้าพูดง่ายๆว่าเสียเงินอะเสียยิ่งกว่าไปรักษาโรงพยาบาลนะ
เราอยากให้แม่หายเนาะก็ลองทุกอย่าง
ใช่ ลองทุกอย่างใช่ไหม
คุณแม่เป็นมากี่เดือนทั้งหมดที่นอนอยู่เฉยๆเนี่ย
7 เดือน
7 เดือนคือนอน
คือว่าถ้าไม่เจออันเนี้ยไม่เอาละ
แม้กระทั่งเครื่องเนี่ยกายภาพนี่ก็ต้องเอามาให้แม่ด้วยจนกระทั่งพี่หนิงเอามาเจอกับพี่พิมพ์
ใช่ ใช่
ไปเจอเพจพี่พิมพ์ก่อนแล้วพี่พิมพ์ก็แนะนำให้ทานสารอาหารเฉพาะทางเนาะ
เจอก่อน ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทานไปแล้ว
เขาก็บอกว่าวันแรกที่ได้ทานยังไม่มีปฏิกิริยาอะไร
อืม อ่า
วันที่สองก็ยังไม่มีพอวันที่สามนั่นแหละ
พอกินวันที่3ปุ๊บเป็นยังไง
แสบขา
แสบกว่าเดิม
ในวิ่งโอ้โหซูซ่าซูซ่าเขาบอกหนูอย่างงี้โอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอน
คุณแม่รู้ว่าปวดแหละแสบขึ้นแต่ก็หยุดพักไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมากินใหม่
ใช่ กินใหม่
แล้วพอกลับมากินใหม่มันปวดไหม
ไม่
อ๋อมันก็แบบมันก็เบา
เบาลงไปคือเขา
หยุดไปประมาณ3วันเหรอฮะ
3-4 วันค่ะคุณบอ
3-4 วันแล้วกลับมาทานใหม่
ใช่
ก็ไม่มีอาการปวดแบบเดิม
ไม่มีไม่
เบาไปเรื่อยๆอ๋อก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้ตอนนี้คุณแม่ทานสารอาหารเฉพาะทางที่บอกไปประมาณกี่วันละฮะหรือว่ากี่เดือนละ
เบาไปเรื่อยๆ ใช่ ได้ วันที่14แล้วถึงจะครบเดือนค่ะคุณบอส
ถือว่าโอเค
ใช่ค่ะ
เท่าในเดือนแรกดีขึ้นเท่านี้เราพอใจแล้ว
ใช่พอแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูคุณแม่เนาะ คุณแม่สวัสดีครับ
เออ ดีจ้ะ
เดี๋ยวเราจะมาถามคุณแม่ปกติแล้วคือขาสองข้างเนี้ยบวมทั้งสองข้างที่พี่หนิงบอกแล้วก็ยกไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ไม่ได้
ปกติถ้านั่งแบบนี้คือได้แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเดี๋ยวนอนแล้ว
แป๊บเดียวนี้ประมาณกี่นาที
10 กว่านาที
10 กว่านาที
10 กว่านาทีใช่ไหมคุณแม่ที่มันนั่งไม่ได้มันเป็นเพราะว่ายังไงครับคุณแม่ครับ
เจ็บก้น
คุณแม่เนี่ยจะมีอาการกระดูกทับเส้นที่ไม่ค่อยเหมือนเคสอื่นคือเราไม่ปวดขาเลยแต่เราชาใช่ไหมครับ
ไม่ปก ใช่
ตอนแรกขาสองข้างนี้คือยกไม่ได้
ไม่ได้
ตอนนี้ยกได้ไหมครับคุณแม่
พอยกได้หน่อยหน่อย
พอยกได้หน่อยๆแล้ว
อ่า
คือเมื่อก่อนแบบยังไงคุณแม่มันนอนทั้งวันเลยเหรอฮะ
<coughs> นอน
อยากจะนอนนี่ไม่เอาอะไรเลยไม่อยากทำอะไร
ไม่อยากลุก
แล้วตอนนี้เห็นบอกว่าลุกขึ้นมาได้ถึงขนาดไปทำกับข้าวเลยเหรอ
ไป
ไป
อยากกินอะไรเขาก็ไปทำ
ไปทำกินเองขอให้นั่งได้เนี่ยไปได้
นั่งได้นะให้ลุกได้ไม่เจ็บ
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกว่าก้นชั่วหน่อย
ก็ยังชั่วหน่อยเหมือนมันมีความหวังมากขึ้น
ดีใจดีใจ ใจก็นึกว่าต้องเดินได้
คุณแม่เป็นคนมีกำลังใจดีมากฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่นิดนึงครับเป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูนิดนึงว่าในฐานะที่พี่หนิงเป็นผู้ดูแลถ้าที่บ้านเราคุณแม่หรือคนที่เรารักประสบปัญหาแบบนี้อยู่อยากจะบอกคนที่เขาดูยังไงบ้างครับ
ก็คืออยากจะให้เขามาดูว่าจากที่ว่าถ้าคุณแม่เดินได้นะหนูก็จะบอกว่าตอนจากแม่ที่ว่าเดินไม่ได้แล้วมาดูแม่เดินได้อีกครั้งคือคุณแม่ทานสารอาหารตัวนี้ก็จะบอกเขาว่าอยากจะให้เขามาทานด้วยถ้าใครจะเดินที่เป็นแบบนี้จากแม่หนูที่คือนอนติดเตียง8 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมากินสารอาหารที่ของพี่พิมพ์กับคุณบอสเนี่ยก็เริ่มมีพัฒนาการขึ้นมาขยับได้อะไรได้ลุกนั่ง
ใน 26วันถ้าพูดถึงก็คือ26วัน
ใช่ ใช่ค่ะกินยังไม่ถึงเท่าไหร่เอง ยังไม่ถึงเดือนเลย
ดีใจด้วยมากๆเลยนะครับพี่หนิงเป็นกำลังใจให้